สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ฟังสักนิดนะคะ นี่อาจจะเป็นการทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ว่าคุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟลุกๆบ้างหรือไม่นะคะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบแล้วนะคะ คุณคิดว่าไม่ใช่ให้คุณเลื่อนผ่าน แต่ถ้าคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณให้คุณน้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วก็ให้กดเซฟคลิปนี้เอาไว้นะคะ จะได้เป็นการดึงดูดพลังงานสิ่งดีๆให้มันเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะคะ ผลการทำนายในเรื่องของโชคลาภนะคะ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นการ random นะคะ การทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณ หรือว่าอาจจะไม่ตรงนะคะ ให้ทุกท่านมีสมาธินะคะ ก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ สำหรับคนที่กดติดตามอยู่แล้วก็คงจะไม่แปลกนะคะ ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นคลิปของหมอรินเลยนะคะ หรือว่าไม่เคยกดติดตามและผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นโชค อาจจะเป็นดวงชะตาของคุณนะคะ มาเริ่มสับไพ่กันเลยนะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะ โดยการกดติดตามนะคะ กดแชร์ หมอรินจะเลือกไพ่นะคะ สามใบนะคะ เป็นการสุ่มเลือกนะคะ และเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันนะคะ เลือกได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทำการสับไพ่อีกรอบหนึ่งนะคะขออย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีโชคลาภแล้วนะคะ แบ่งเงินเล็กน้อยทำบุญนะคะ จะไปทำบุญเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์หรือว่าจะไปทำบุญเกี่ยวกับพวกมูลนิธิหมาแมวนะคะ แล้วแต่นะคะ เพื่อเป็นการเอาเงินไปต่อบุญ คุณจะได้มีโชคกลับมาอีกนะคะ นี่คือไพ่ใบที่หนึ่ง ไพ่ใบที่สอง แล้วก็ไพ่ใบที่สามเดี๋ยวมาดูคำทำนายไปพร้อมกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่ง สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ เงินก้อนที่คุณจะได้อาจจะมาจากโชคลาภนะคะ ลาภลอยแบบฟุกๆ หรือว่ามาจาก เงินโบนัส มาจากหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็แล้วแต่ถือว่าเป็นโชคนะคะ แบ่งเงินทำบุญ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่ง ขอให้คุณน้อมรับคำทำนาย ขอให้คำทำนายส่งผลตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ มาต่อกันที่ไพ่หมายเลขสอง คุณจะมีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะ โชคลาภลอยนะคะ แล้วก็โชคในเรื่องของ การกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ โดยที่ไม่ได้เสียเงินเสียทองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งและไพ่หมายเลขสองนะคะ ขอให้ทุกท่านน้อมรับคำทำนายนะคะ ขอให้คำทำนายส่งผลตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขสาม ถามในเรื่องของการเสี่ยงดวงจริงๆไม่อยากให้เสี่ยงนะคะ เพราะโอกาสถูกมีน้อย แต่ถ้าคุณเป็นคน sixth sense ลางสังหรณ์แม่น ให้คุณเชื่อตาม sense ของคุณเองนะคะ ใครเป็นคนฝันดีฝันแม่นเสี่ยงดวงเลยนะคะ ตาม sense ของตัวเอง การที่เหมือนจะไม่ให้คุณเสี่ยงดวง แต่ถ้าคุณฝันแม่น คุณก็มีโอกาสมีโชคนะคะ สำหรับทุกๆท่านที่เลือกไพ่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีเกณฑ์มีโชคลาภลาภลอยแบบฟุกๆนะคะ ได้เงินเข้ากระเป๋านะคะ มีเงินกลับไป เยี่ยมครอบครัว มีเงินไปเที่ยวนะคะ หรือมีเงินเลี้ยงสังสรรค์ กับคนในครอบครัว ขอให้คุณ มีความสุขนะคะ ขอให้ทุกท่านรับทรัพย์รับโชคเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณค่ะ